ดีครับ ผมหมวดบอยอู่เดอะซันนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำขบวนการผลิตของอู่เดอะซัน หางโรเบตหางพื้นเรียบหางก้างปลาหางสีมิดำการใช้เหล็กของอู่เดอะซันนะครับ เราจะใช้เหล็กไวแฟงอย่างดี ได้ตามมาตรฐานครับตัวนี้และขบวนการการผลิตของเรา เราจะเจาะเป็นตัวทีเพื่อร้อยให้เพิ่มความแข็งแรงให้กับหางในการใช้งานครับ ไม่มีคำว่าแอ่นครับตัวนี้ และการเชื่อมด้วยระบบการ CO2 เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับหาง และจะมีปีกซ้ายปีกขวา เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้งาน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อที่อู่เดอะซัน ทางอู่มีบริการในการจัดไฟแนนซ์ ถ้าลูกค้าท่านใด อยากให้ทางเราดำเนินการเรื่องไฟแนนซ์ให้และทางอู่ยินดีในให้บริการ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่อู่เดอะซัน หรือกับผมหมวดบอยอู่เดอะซัน ยินดีให้บริการทุกท่านครับผม